ปลัดทส.เผยปมที่ดินสปปลากไก่เขาใหญ่หากเป็นพื้นที่อุทยานชัยวัฒน์มีอำนาจถอดหมุดปัดมีใบสั่งการเมือง ปลัดกระทรวงทรัพย์ขอรอพัชรวาทธรรมนัสเคลียร์ปมที่ดินสปปลากไก่เขาใหญ่หากเป็นพื้นที่อุทยานชัยวัฒน์มีอำนาจถอดหมุดปัดมีใบสั่งการเมือง วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 67 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายจตุพรบุรพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าวถึงกรณีข้อพิพาทระหว่างกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อการออกเอกสารสิทธิที่ดินสปก.เขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่าทางพลตำรวจเอกพัศวัฒน์วงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ต่อและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะหารือเพื่อให้ได้ข้อยุติในประเด็นนี้ซึ่งเรื่องนี้มีแนวทางที่เรียกว่าวันแมปคือการใช้แนวเขตที่ดินของรัฐมากำหนดและก่อนหน้านี้คือการนำแผนที่มาตราส่วนเดียวกันมาปรับให้เป็นแนวเขตเดียวกันสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นที่เขาใหญ่รอให้เจ้ากรมแผนที่ทหารซึ่งขณะนี้กำลังลงพื้นที่อยู่ได้ดำเนินการ เมื่อถามว่าก่อนที่จะมีการปักหมุดต้องมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงทรัพย์ต่อก่อนหรือไม่นายจตุพรระบุว่าในส่วนของกระทรวงทรัพย์เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีอยู่แล้วแต่การที่หน่วยงานไหนจะเข้ามาต้องมาคุยกันก่อนเช่นแนวระดับจังหวัดหรือคณะกรรมการปฏิรูปจังหวัด แต่ส่วนนี้เป็นเรื่องของจังหวัดตนไม่ขอก้าวล่วงและเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วต้องมาคุยกันเพราะมีอยู่3เรื่องที่ต้องทำคือเรื่องข้อกฎหมายข้อเท็จจริงและวิทยาศาสตร์ คือการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งเรามีอยู่แล้ว เมื่อถามว่าการที่นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถอดหมุดสามารถทำได้หรือไม่นายจตุพรระบุว่าสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในเขตอุทยานหากเข้าไปบุกรุกสามารถดำเนินการได้ซึ่งถือเป็นเหตุที่มีความละเอียดอ่อนโดยป่าสงวนจะเป็นไข่ขาวอุทยานคือไข่แดง แต่จะเข้าขอไปตรวจสอบในรายละเอียดหากนายชัยวัฒน์ถูกแจ้งข้อกล่าวหาก่อนยืนยันว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของนายชัยวัฒน์หากอยู่ในพื้นที่อุทยานก็สามารถดำเนินการได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้ อีกทั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นมรดกโลกจึงต้องไปพิสูจน์ทราบว่าการที่เจ้าหน้าที่ไปปักหมุดสามารถทำได้เลยหรือไม่และต้องไปดูขั้นตอนของสำนักงานปฏิรูปที่ดินจะต้องเข้ามาอย่างไรต้องไปดูภาพรวมทั้งหมดรายการที่จะเข้าไปปักแนวเขตอะไรก็แล้วแต่มีระเบียบรองรับอยู่แล้วว่าจะต้องมีกำนันผู้ใหญ่บ้านขั้นตอนละเอียดอยู่และเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานที่จะหาข้อยุติในเรื่องนี้ เมื่อถามว่าในชัยวัฒน์มีการตั้งข้อสังเกตว่าการปักหมุดบริเวณดังกล่าวมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่นายจตุพรระบุว่าขอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเพราะทุกฝ่ายก็ทำตามกฎหมายของตัวเองอยากให้รอคณะกรรมการเข้ามาดูซึ่งเป็นเรื่องแนวเขตที่เราเห็นอยู่แล้วว่ามีปัญหาจึงจำเป็นต้องมีวันเอาขึ้นมาในการแก้ไขแนวเขตที่ดินของรัฐถ้านำที่ดินของรัฐในส่วนของราชการมาดูเป็นที่ดินเกินครึ่งหนึ่งของประเทศไทยทุกฝ่ายมีมาตรฐานที่แตกต่างกันไปที่เราเรียกว่าโฉนดที่ดิน 1/4,000 ก็สามารถนำมาเทียบเคียงกันได้หมดและเชื่อว่าไม่น่าจะมีเรื่องการเมืองมาอยู่เบื้องหลัง ส่วนจะมีใบสั่งให้ไปปักหมุดจุดนั้นหรือไม่ตนไม่ทราบ เพราะทั้งสองหน่วยงานยืนยันแผนที่ของตัวเองก็ต้องนำมาตรวจสอบอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ถูก ส่วนพื้นที่ที่ปักหมุดจะเตรียมแบ่งไว้ให้ประชาชนทำกินหรือไม่นั้นตนไม่ทราบเนื่องจากเป็นเรื่องของกระทรวงเกษตร แต่ยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ส่วนจะคาดว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกรมอุทยานหรือไม่นั้น นายจตุพรยืนยันว่ามีพระราชกฤษฎีกาแนวเขตอยู่เป็นข้อกฎหมาย ซินแสเข่งเปิดดวงทักษิณเตือนปี 70 ตกดวงชะตาถึงฆาต ซินแสเข่งเปิดดวงทักษิณหลังพักโทษระวังถูกปองร้ายชี้ปี 68 จะโดดเด่นขณะที่ปี 69 เป็นปีแห่งศัตรูส่วนปี 70 หนักสุดตกดวงชะตาถึงฆาต วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 67 นายชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือซินแสเข่งผอ.สถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยกล่าวถึงการตรวจดวงชะตาของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีภายหลังได้รับการพักโทษเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า ถือว่าเป็นดวงราชาฤกษ์แต่ในช่วงระหว่างรอบปีนี้เป็นช่วงจังหวะรอบอายุของนายทักษิณถึงแม้ว่าปีจะไม่ได้เกื้อหนุนไม่เสริมหรือไม่ได้ทำลายแต่รอบอายุเข้าเคราะห์นั้นก็จะต้องเตือนระวังในเรื่องของความหงุดหงิดใจไม่สบายใจไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจมีเรื่องความขัดแย้งเข้ามาเกี่ยวข้องและเตือนให้ระวังอาจถูกปองร้าย ซินแสเข่งกล่าวต่อว่าช่วงจังหวะรอบอายุเข้าเคราะห์นั้นจะไปสิ้นสุดเดือนมีนาคมปี 68และหลังจากนั้นเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของนายทักษิณอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะเส้นทางชีวิตในปี 68 นั้นจะโดดเด่นแต่ก็ต้องเตือนว่าให้ระวังปี 69 เป็นปีแห่งศัตรูที่มีความขัดแย้งเป็นศัตรูจะมีเรื่องคดีความที่จะก่อให้เกิดขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง ส่วนปี 70 เป็นปีที่ตกดวงชะตาถึงฆาตต้องแตกแยกพลัดพรากและตายจากเป็นปีปะทะกับดวงชะตาของนายทักษิณเพราะฉะนั้นในปี 70 ต้องระวังให้มากที่สุด ซินแสเข่งกล่าวอีกว่าการแก้ไขดวงชะตาของนายทักษิณนั้นดวงชะตาต้องมีชะตากรรมที่จะต้องถูกจองจำจากการกระทำของตนเองหากไม่ผ่านการจองจำถือว่าไม่ได้ถูกปรับแก้ไขชีวิตออกจากชะตากรรมและประการที่สองต้องหลีกเลี่ยงไม่กระทำการสร้างปัญหาไม่สร้างความแตกแยกหรือกระทำการให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นถึงจะผ่านพ้นวิกฤตโชคชะตาชีวิตถึงจะเปลี่ยนแปลงเป็นการแก้เคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชะตาของตนเองได้